ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip
ค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูบรรยากาศตลาดหุ้นเราไปรับรู้ในเรื่องราวของข้อมูลข่าวสารในส่วนของคริปโตเคอเรนซีกับทางด้าน Crypto Gossip คุณเอ็ดเวิร์ดธนภูมิค่ะ สวัสดีค่ะเอ็ดเวิร์ดค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนและคุณผู้ชมครับ
ค่ะอ่าสัปดาห์นี้มีเรื่องราวอะไรเกี่ยวข้องกับคริปโตคะ
ครับขออนุญาตสรุปภาวะตลาดนะครับวันนี้ครับราคาปัจจุบันของ Bitcoin ครับอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐครับ ราคาก็ยังอยู่นิ่งๆนะฮะจากสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ Ethereum ครับราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐครับมีการปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยครับประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Tether ครับเหรียญ ยู เอส ดี ที Stablecoin ครับตอนนี้ต่ำกว่าหนึ่งดอลลาร์แล้วครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า ครับผมแล้วก็ Binance Coin ครับ บี เอ็น บี ตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐครับปรับตัวขึ้นมาประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Cardano เอ ดี เอ ครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สอง ดอลลาร์สหรัฐปรับตัวขึ้นมา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ Dogecoin ครับ Dogecoin ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่ ดอลลาร์สหรัฐครับก็ติดลบประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ สำหรับตลาดไทยวันนี้ครับตลาดไทยวันนี้เนี่ย most active จะเป็น Ethereum ครับราคาปัจจุบันของ Ethereum ในตลาดไทยเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะฮะแล้วก็ บี ที ซี เนี่ยลดลงมาเล็กน้อยครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นหกพัน บาทครับ
ค่ะ
ยู เอส ดี ที บนตลาดไทยครับก็มีการย่อลงมาเล็กน้อยครับอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า บาทแล้วก็ Dogecoin ครับก็มีการย่อลงมาอยู่ที่ เจ็ดจุดหกเก้า บาทครับแล้วก็ลองมาจะเป็นเหรียญ
อืม
เอ ดี เอ ครับหรือ Cardano นั่นเองครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสองเก้า บาทตามมาด้วย Binance บี เอ็น บี ครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทครับแล้วก็เหรียญ Alpha วันนี้มีติด Most Active ครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ สิบหกจุดสองห้า บาทเหรียญ Alpha เนี่ยนะครับเป็นเหรียญ Alpha Finance Lab ครับ จะเป็นเหรียญที่ทำหน้าที่นะครับเป็นตัว cross chain กันระหว่างตัว Ethereum แล้วก็ตัว Binance Smart Chain นะฮะ
ค่ะ
ครับแล้วก็สำหรับข่าววันนี้ครับ มันจะเป็นข่าวของสัปดาห์ที่แล้วนะฮะเมื่อวันศุกร์เนี่ยทางกลต.ของบ้านเราครับก็ได้มีออกประกาศหนังสือตัวหนึ่งออกมานะครับก็เป็นที่ฮือฮากันมากกลต.ครับได้ออกมากล่าวโทษ Binance กรณีประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิตอลโดยไม่ได้รับใบอนุญาตครับ ก็ ทางกลตนะครับก็ได้เขียนว่าได้รับแจ้งเบาะแสและตรวจพบว่า Binance เนี่ยได้มีการให้บริการแพลตฟอร์มซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิตอลโดยการจับคู่หรือหาสัญญาผู้ให้หรือการจัดระบบหรืออำนวยความสะดวกให้ผู้ซึ่งประสงค์จะซื้อขายแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิตอลสามารถทำความตกลงหรือจับคู่กันได้ผ่านเว็บไซต์ของ Binance ครับโดยมีการชักชวนให้ประชาชนเนี่ยและผู้ลงทุนในไทยเขาใช้บริการไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ของ Binance เองทางเพจ Facebook ของ Binance Thai Community เองครับแล้วก็เมื่อวันที่ห้าเมษายนเนี่ยที่ผ่านมาทางกลต.ก็ได้มีหนังสือแจ้งไปยัง Binance แล้วให้ชี้แจงข้อมูลนะครับแต่ทาง Binance เนี่ยก็ไม่ได้มีชี้แจงอะไรกลับมาในระยะเวลาที่กำหนดนะฮะ แล้วก็กลต.เนี่ยก็ย้ำว่าธุรกิจสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยเป็นธุรกิจที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลตามพรกสินทรัพย์ดิจิตอลผู้ที่ให้บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรับฝากโอนถอนเงินหรือทำธุรกรรมที่เกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยต้องเป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายด้วยนะฮะซึ่งผู้ที่ฝ่าฝืนอาจจะต้องรับโทษตามกฎหมายครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็เป็นเพียงการออกมากล่าวโทษนะครับกลต.ก็ยังไม่ได้มีการแบนแต่อย่างใดนะฮะต้องดูว่าเขาจะมีการติดต่อทาง Binance ไปอีกรอบแล้ว Binance เนี่ยจะได้มีการตอบจดหมายของกลต.มาบ้างหรือเปล่านะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ข่าวต่อมาครับข่าวนี้ครับไฟไหม้ครับในอ่าวเม็กซิโกครับบริษัทน้ำมันเพเม็กซ์เนี่ย รายงานว่าเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ครับ บนผืนผิวอ่าวนะครับใกล้คาบสมุทรยู
อืม
กาตันนะครับของเม็กซิโกนะครับซึ่งเริ่มต้นเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับมันมีโดยสาเหตุเนี่ยมาจากการรั่วไหลของท่อส่งใต้น้ำนะฮะแต่ตอนนี้ก็ดับไปได้แล้วนะครับโดยสื่อสังคมเนี่ยเขามองว่ามันเป็นตาเปลวเพลิงครับเพราะว่ามันเกิดจุดไฟไหม้ที่มีตรงกลางนะครับเป็นวงกลมนะฮะแล้วก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างมากครับในการดับไฟ
<clears throat>
ทีนี้ฮะก็มีพวกผู้สนับสนุนบิตคอยน์นะครับก็ได้ออกมากล่าวนะฮะ ว่าเปรียบเทียบกันกันครับกับตัวเหมืองขุดบิตคอยน์เนี่ยนะครับโดยมีการแท็กอีลอนมัสก์ด้วยนะฮะแล้วก็ถามอีลอนมัสก์ว่าระหว่างไอตัวตาเปลวไฟเพลิงกับการขุดบิตคอยน์เนี่ยอย่างไหนฮะทำลายสิ่งแวดล้อมมากกว่ากันนะฮะแล้วก็ต้องรอให้อีลอนมัสก์ตอบด้วยนะครับ เพราะว่าอีลอนมัสก์เนี่ยก็เคยมาประกาศแล้วนะครับว่าจะอ่าจะยอมกลับมายอมรับชำระบิตคอยน์เนี่ยของบริษัทเทสลาเนี่ยถ้าบิตคอยน์เนี่ยมีการเปลี่ยนพลังงานไปใช้พลังงานหมุนเวียนนะฮะแล้วก็มีพลังงานสะอาดที่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ
ก็ เป็นเพียงใน Twitter นะครับที่เขาได้ออกมาแท็กให้อีลอนมัสก์ดูนะครับว่าอะไรมันทำลายสิ่งแวดล้อมมากกว่ากัน แล้วก็
ค่ะ
มีไมเคิลเซเยอร์ครับ ซี อี โอ ของบริษัท MicroStrategy นะครับ บริษัท MicroStrategy เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่ถือ Bitcoin มากที่สุดในโลกนะฮะ เขาก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับกับ รายการ Northman Trader ครับ โดยเขาเนี่ยก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับตัว Dogecoin นะฮะ โดยเขาเนี่ยก็กล่าวแบบ Dogecoin เหมือนประมาณว่าเป็นเหมือนการเล่นคาสิโนในลาสเวกัสครับ แต่เขาก็บอกว่านอกจากนี้เนี่ย เขาพูดด้วยนะว่ามันไม่ผิดศีลธรรมนะฮะ คุณคิดจะเล่นการพนันเหรียญหุ้น หรือเหรียญมีมตราบใดที่คุณเนี่ยไม่ทำให้ครอบครัวของคุณพังทลายจนเงินหมดตัวนะครับ แต่เขาก็กล่าวว่าการที่อาจจะเอาเงินไปลงทุนในหุ้นบริษัทหรือคริปโตที่มีแนวโน้มดีเนี่ยถือว่าเป็นการลงทุนที่แท้จริงนะครับเขาพูดว่าไม่ว่าจะซื้อหุ้นซื้อคริปโตเนี่ยก็ต้องดูพื้นฐานมันดีๆอย่าไปซื้อพวกเหรียญปั่นหุ้นปั่นหรืออะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ข่าวสุดท้ายครับข่าวสุดท้ายเนี่ยมีคนหนึ่งครับเป็นเศรษฐี Dogecoin ชาวแคนาดาครับชื่อว่าแกรี่ลาแชนส์ครับ ก็ได้มีการ ก่อตั้งเกมหนึ่งขึ้นมาครับโดยคุณแกรี่เนี่ยเขาก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งการเคลื่อนไหวกระบวนการปาร์ตี้ระดับโลก ที่มีชื่อว่า
ค่ะ
Decentralized Dance Party นะฮะซึ่งได้รับความสนใจจากผู้คนในจำนวนหลายแสนทั่วโลกนะครับเมื่อหลายปีก่อนนะฮะแล้วก็กำลังจะเตรียมเปิดตัวเกมครับ Million Doge Disco ครับซึ่งเป็นเกมมือถือเสมือนจริงฮะ โดยจะมีการแจก Dogecoin เนี่ยจำนวนหนึ่งล้าน
อืม
Doge ด้วยนะครับให้แก่ผู้เล่นนั่นเองครับ
ค่ะ
โดยเขาก็ได้กล่าวว่าหนึ่งล้าน Doge เนี่ยและ เอ็น เอฟ ที อื่นๆจะถูกกระจายไปทั่วโลกแล้วก็ผู้เล่นแต่ละคนครับจะได้รับ เอ็น เอฟ ที Disco Doge สไตล์ทามากอตครับหรือ
อืม
Doge Gotchi ที่คุณสามารถเต้นด้วยได้ในความเป็นจริงครับ
ค่ะ อืม
และจะได้รับ Doge ประจำวันซึ่งจะรวบรวมใช้มันครับเพื่อแลกกับ Dogecoin และรางวัลอื่นๆและเขาก็ได้กล่าวว่าตัว Million Doge Disco เนี่ยจะใช้กลไก Proof of Partying ครับก็คือจะจูงใจให้ทุกคนเนี่ยได้เต้นกับ Doge ของพวกเขาเพื่อได้รับ Dogecoin นั่นเองครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้
<laughs> แล้ว AdWords สมัครไปยังเกม Doge
โอ้ยังครับยังครับตอนนี้ติดเกมอื่นอยู่
อ่ะ อ่าไปสมัครให้ดู พี่จะได้รู้ว่าเกมมันใช้ได้จริงหรือไม่จริงนะ
อ่าเดี๋ยวลองหาวิธีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ นั่นก็เป็นข้อมูลเรื่องราวของคริปโตเองนะคะ ในส่วนผู้ถือครองบิตคอยน์ก็ว่าคริปโตอื่นไม่มีพื้นฐาน อ่า บิตคอยน์ดีกว่า <laughs> ก็ว่ากันไปนะฮะ
ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.